เปิดลำโพง
เวลามีเยอะ
เวลากูเยอะ
อุ้ยอาจารย์
กูสัญญา
อย่าให้ทรมาน
มึงจะไม่ทรมานลำโพงเพิ่งเพิ่งใจเย็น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 ไอสัตว์ใจเย็น ไอ้อีห่าใจเย็น อีสัตว์โดนตีจนแบบไหน
ก็ฝืนเต็มที่แล้วแหละ
เปิดยังเปิดเปิดยัง มึงชอบเพลงแบบไหน
เอา
เอาสามชาติหรือสาวบางโพไอ้เหี้ย นี่เหี้ยสาวบางโพไอ้สัตว์ แก๊งเมืองการ request สาวบางโพเดี๋ยวกูเปิดแล้วมึงไม่เต้นนะมึงไอ้เหี้ย แก๊งพีอาร์เหรอ
อ่า
แหมมาแล้ว เปิดยัง เดี๋ยวมึงเจอสาวบางโพนี่โก้จริงไอ้สัตว์
เล่นไม่ถูกให้แอนเต็มนำ
อือหือ กูหาดนตรีที่เข้าจังหวะมึงก่อนใจเย็น เอา เอา เลยไปเลย มานี่ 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 โอ้โห มา โอ้โห เฮ้ยนู่นนู่นนู่น ตรงนี้ โอ้โห อ่ะป้อนเหล้าเมียมึง รักจอกเอา ไม่อ่ะมึงได้เลยเฮีย ไอ้เหี้ย มานี่ มา เร็ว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  แหมอีนาคตัวนี้ไม่ลีลาเหลือเกินไอสัตว์ มา โอ้โห เอาน้ำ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  น้ำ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 เอาน้ำราดเลยน้ำน้ำ โอ้ยความจะลีลาหายไป อ๋อนี่แม่มันเหรอ สายยางไหนอะ เอาสายยางมาดิสายยางอะเปิดน้ำสายยางมา สายยางมาเลย ไอ้เหี้ยลูกศิษย์กูหายหมดเลยไอ้สัตว์ ได้แค่นั้นเหรอ โอ้ยสัตว์เอาเปิดมา อ๋อฝั่งนู้นออกมาแล้ว เอาเปิดเลยตามมา โอเคเรียบร้อยเมืองอีสัตว์เชิญขอบคุณสำหรับเหล้าและโซดาขาดน้ำแข็งไอ้เหี้ย